แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย การอยู่ร่วมกันเนี่ย ก็ต้องบอกว่า มันเป็นไปได้ยากเลยที่จะหลีกเลี่ยงเรื่องของการกระทบกระทั่งกัน แต่ให้เราเนี่ยไปมองความดีเป็นหลักดีกว่า มองความดีเป็นหลัก มองยังไงเอ่ย สมมติว่าเราเจอคนที่เราไม่ชอบขี้หน้าเลย ไอ้คนเนี้ยไม่ชอบเลย วิธีการมองมองยังไง อ๋อ เขาเป็นมนุษย์นะ เขาเป็นคนนะ แสดงว่าในภพชาติก่อนๆเนี่ย เขาน่าจะเคยรักษาศีลห้ามานะ เขาเลยได้มาเป็นคนกับเรานี่แหละ เราเล่นมองความดีถอยไปเป็นชาติๆเลยเนาะ เออ เขาก็มีความดี หรือมองไปข้างหน้า ยังไงยังไงทุกคนบนโลกใบนี้ ก็ต้องไปสู่ฝั่งพระนิพพานหมดแล้ว ขึ้นอยู่กับว่าใครจะช้าใครจะเร็ว ฉะนั้นเราทำความดีกับเขาเนี่ย ก็เหมือนทำความดีกับว่าที่พระอรหันต์ในอนาคต แต่ไม่รู้ว่าชาติไหนเนาะ เออ มองความดีในอดีต มองความดีที่จะเกิดในอนาคตของเขา เราก็จะสบายใจแล้ว เราก็จะมีความรู้สึกดีๆกับคนทั้งโลกได้หมดเลย